Business Basement ครับ คือรากฐานของการทำธุรกิจฮะ การปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีรากลงไป ลึกถึงใต้ดินนะครับ ก็เรียกว่ารากแก้วนะครับ รากฝอยรากอะไรเยอะแยะ สร้างตึกก็ต้องมีเสาเข็มนะครับ ธุรกิจก็ต้องมีเสาหลักนะฮะ เมื่อรากฐานแข็งแรงเนี่ยก็สามารถทำให้ธุรกิจอยู่รอดได้นะครับ ลมพัดมาแรงๆ เราก็อยู่ได้นะครับ เหมือนต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยลมพัดมาพายุพัดมาเขาก็อยู่ได้ครับ บางธุรกิจเนี่ย เจอมรสุมเข้าไปลูกเดียว ก็อยู่ไม่รอดฮะนะครับ ก็ต้องปรับตัวกัน ธุรกิจในปัจจุบันนี้ ต้องทำภายใต้สถานการณ์ หลายอย่างนะครับ เศรษฐกิจไม่ดี ยอดขายไม่ดี ประชาชนไม่มีกำลังซื้อ มีปัญหาเรื่องการเมืองในปีที่ผ่านๆมานะครับ การเมืองร้อนแรงมาก เศรษฐกิจถดถอยนะครับ ก็หลายองค์กรก็ต้องลดจำนวนพนักงานนะฮะ ก็ เขาเรียกว่าเกิด market crisis นะครับ หรือว่า demand น้อยลง แต่ว่า supply ยังเท่าเดิม หรือว่า demand เท่าเดิม supply มากขึ้น อย่างเช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีสร้างเยอะขึ้น สร้างทุกคนก็แห่กันสร้างสร้างตึกสร้างคอนโดนะครับ ปรากฏว่าปี สองพันสิบสี่ นี้มีคอนโดเหลือว่างเปล่าบานเลยนะฮะ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนครับ จาก เดิมเคยอ่านหนังสือนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็มีการดาวน์โหลดหนังสือเพิ่มขึ้นนะฮะ ดาวน์โหลดหนังสือผ่านเข้าแท็บเล็ตใช่ไหม ผ่านเครื่องสมาร์ทโฟน แล้วก็ดู เดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนก็อันใหญ่เบ้อเร่อพอๆกับแท็บเล็ตแล้วนะฮะ ก็ดูก็อ่านหนังสือในนั้นนะครับ ทำให้ร้านที่ขายหนังสือก็ค่อยๆทยอยปิดตัวลงไปนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนฮะ จากเดิมผู้บริโภคเคยเที่ยวในเมืองไทยก็ บางคนก็หนีไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ เพราะว่าต่างประเทศก็ไม่แพง ไปเที่ยวเกาหลีแค่ สองหมื่น สามหมื่น เองนะครับ จากเดิมทีวีมีอยู่ หก ช่อง ก็เปลี่ยนมาเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ ช่องนะครับ คนทำโฆษณาก็ ก็เลือกไม่ถูกครับว่าจะไปโฆษณาช่องไหน เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะฮะ ผู้บริโภคก็กระจัดกระจายกันไปเลยครับ จากที่สมมุติว่าเคยลงโฆษณานะครับ ช่องฟรีทีวีเนี่ย หนึ่งในหกช่องเนี้ย คนดูรายการหนึ่งประมาณ สอง ล้านคน อ่ะ ลงเม็ดเงินไป สอง ล้านบาท ก็เท่ากับคน คนดู หนึ่ง คน หนึ่ง บาท ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่นี้ต้องไปลงที่เดิม แต่ว่า คนดูกระจายออกเป็น ยี่สิบสี่ ช่อง ก็แปลว่าจาก สอง ล้านคนอาจจะเหลือแค่ สองแสน คน แต่ลงเม็ดเงิน สอง ล้านบาทเท่าเดิมนะครับ ก็กลายเป็นว่าต้องจ่ายเงินเนี่ย คนผู้ชมหนึ่งคนเนี่ยจ่ายเงิน สิบ บาท เราจ่ายเงินให้ผู้ชม สิบ บาทนะครับ ก็เลยว่า อ๋อ แย่นะ ถ้าเกิดสถานการณ์ crisis สถานการณ์วิกฤตนะครับ เขาเรียกว่าสถานการณ์วิกฤตนะฮะ